ครับ วันนี้ก็ได้ผลเครดิตติด buff มาโคตรเยอะเลยว่ะกูว่าลูกนี้เนี่ยขายได้ต่ำๆพันล้านอะเวอร์ไปปะวะเฮ้ยตัวบ้าเราวิ่งมาเมื่อกี้เอาเฮ้ยผลไม้กูหายไปไหนเนี่ยว้ายมาอีกแล้วเฮ้ย candy กูหายจากมือกูเลยเนี่ยมันคือตัวอะไรวะกูหายไปหนึ่งเฮ้ยมันเอาไปทางต้นกูเลยเนี่ยเฮ้ยนี่ไงไอตัวการวิ่งชนกูจนได้เอ้ยนี่มันแรคคูนร้านดรแจ็คนี่หว่าที่ราคาเนี่ยโคตรถูกกันนะเว้ยแค่119 บาทเองเนี่ยแล้วมึงดูดิขโมยผักโคตรดีอะและนอกจากนี้เนี่ยยังมีแมลงปอผีเสื้อ queen bee ด้วยนะเว้ยที่ราคาเนี่ยโคตรเป็นมิตรกับนักเรียนอะมิจฉาชีพเฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ยรุ่นใหญ่ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งชักปืน และอย่าลืมซื้อได้เร็วนะ มี3สินค้า 3 ราคา ลองไปจับจองกันได้ และยังขาย Blox Fruits อีกมากมายไก่กองนะ ถ้าสนใจทั้งหมดนี้เนี่ยก็ไปหาดูกันได้ที่เว็บ Dr. Jack Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยไปละหมดหน้าที่กูละบ๊ายบาย
โย่น้องรักเอาจริงๆนะเอาจริงๆเลยเหลือกันอยู่แค่นี้แล้วอ่ะน้องรักกูขอแค่ไลค์แค่นั้นแหละมันเหลือกันอยู่แค่นี้จริงๆอ่ะมึงเนี่ยมึงเชื่ออะไรนะไอ้เฟิร์สกดด้วยเฟิร์สเหลือกันอยู่แค่นี้แล้วเส้นทางรวยมีหลายอย่างมากน้องรักเรียนมหาลัยดังๆแล้วจบมามึงคิดว่ามึงจะรวยก็อาจจะใช่แต่ไม่เสมอไปเทรดหุ้นปั่นการลงทุนมีความเสี่ยงผมได้ใช้เวลาศึกษาไปแล้วนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันมีวิธีของมันอยู่น้องรักน้อยคนแทบจะไม่เห็นการลงทุนเรื่องนี้เลยนะแต่ผมเนี่ยเสลอดันไปเห็นสิ่งที่กูจะบอกเลยก็คือการลงทุนของกูเนี่ยลงทุนเกี่ยวกับ unbox กล่อง CSGO เมียจะมาอะไรเงี้ยเกือบ 10,000 บาทเกือบ 10,000 บาทที่กูเสียให้เกมนี้นะน้องรักบอกเลยว่าการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเล่นหุ้นปั่นหรือลงทุนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเส้นทางการรวยของเราผมมาชี้ช่องทางการรวยให้นะน้องรักวันนี้กูจัดชุด Happy Meal มาเรียกว่าเกือบหมื่นนะครับที่กูเสียไปประมาณ 6-7 พันเนี่ยแหละบอกเลยว่าดาวเวฟได้เลยนะน้องรักเดี๋ยวเราจะมาลุ้นโชคกันแบบโจ๊ะๆนะน้องรักผมไม่หวังอะไรมากขอทองทองพอมีดหรือถุงมืออะไรก็ได้ที่มันดีเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมไม่อยากจะพูดเยอะอะไรเพราะว่าคลิปนี้กูเสียเงินไปแล้วเยอะมากน้องรักขอไลค์ด้วยนะแต่เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะน้องรักวันนี้เรามาเปิดชิวๆเลยนะน้องรักมีกี่กล่องผมไม่รู้เลยนะอ่ะกูวางโทรศัพท์ก่อนบอกเลยว่ากูไม่รู้ว่ามีกี่กล่องเพราะฉะนั้นก็เปิดไปไม่เราเปิดดิ ไปเลยน้องรัก ไม่หวังอะไรมากกล่องแรกมันไม่น่าจะได้อยู่แล้วนะเห็นไหมกูบอกแล้วได้เทคนายโง่ๆมาก็เปิดไปเลยเราอยากเปิดกล่องไหนก็เปิดไปเลยไม่ต้องมีสูตรอะไรหรอกมาผมว่ามันต้องมีสักอันแหละเพราะว่าเกมนี้ผมว่าเสียให้เยอะแล้วนะเกือบหมื่นแล้วนะหมื่นกว่าแล้วล่ะเอาอะไรเนี่ยว้าเหี้ยขอแหละขอสักทองทองอ่ะได้ไหม หวังว่าจะได้ทอง sniper เอาไปก่อนเอาไปปลอบใจนะครับ Factory New Fragment อะไรอะไรไม่รู้เนี่ยลองเปิดงูบ้างดีกว่าเขาบอกว่าปีนี้ปีงูแต่ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องมาลองกันน้องรักกล่อง recoil กล่อง recoil ได้อะไรเย้ เฮ้ยโอ้ดีมึงให้กูมั่งเด้อ กูเสียเยอะมากเลยนะเนี่ยคือค่ากล่องแม่งแพงมากน้องรักกล่อง Counter Strike เป็นกล่องที่แพงมาก10 กว่าบาท100 กว่าบาทก็มีต่อกล่องนะลองอันนี้ดิมั่งดีกว่า นี่แพงด้วยเป็นกล่องที่แพง70 กว่าบาทมั้งกล่องนี้เพราะฉะนั้นกล่องแพงก็จะต้องได้ของดีๆบ้างแหละพอมึงตายคลิปนี้มันจะจบเร็วป่ะเนี่ยน้องรักไป สาธุกูขอแล้วคือชีวิตเนี้ยกูขอแล้วมาครับผม มา StatTrak M4 ครับยิงพบมึงตายเลยนะปืนนี้ผมบอกเลยขออนุญาตเช็คราคาก่อนนะดูราคาไงวะเฮียมันไม่มีราคามันคืออะไรกันเนี่ยโอ้หลักร้อยเองว่ะน้องรัก กูเศร้าว่ะแต่นั่นแหละน้องรักคือถ้ามึงได้สีทองเนี่ยคือมึงรวยเละไปเลยนะ บางทีเราอาจจะได้ถุงมือแบบเป็นแสนบาทอย่างเงี้ยเป็นการลงทุนที่ดีแต่อย่างเงี้ย อันนี้ขาดทุนน้องรักมีกี่กล่องก็เปิดไปน้องรักผมบอกเลยนะว่าการเปิดกล่อง CSGO เนี่ยมันไม่ต้องมีสูตรหรอกมันอยู่ที่ดวงล้วนๆอย่างอันเนี้ยดวงฮีเศร้าว่ะอ่ะเหลือกล่องสุดท้ายแล้วมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะขอได้ไหมคือ TF2 ได้ไปแล้วอ่ะก็อยากจะได้อันนี้บ้างให้ฟาร์มาร์ทมาอีกว่าถลอกปอกเปลือกด้วยมึงไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับดวงผมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอน้องรักน้องรักแดงผ่านหน้าหรือเปล่าเมื่อกี้อุ๊ย อุ๊ยตายแล้วมึงฟ้าอารามเลยเหลือกี่กล่องไม่รู้นะน้องรักแต่ผมยังซื้อกุญแจไม่ครบนะเดี๋ยวเราซื้อเพิ่มอีกไปเถอะขอร้องแหละขอทองทองได้ไหมทองทองอ่ะเฮ้ย ว้าวผมว่าควรไปเล่นเทรดหุ้นไม่ก็ปั่นน่าจะรุ่งกว่านะอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่น่าลงทุนนะน้องรักมีงบน้อยเราก็แล้วแต่งบว่าใครจะเปิดเท่าไหร่แต่สำหรับผมเจ๊งมันคืออะไรเนี่ยโอ้โหปืนอะไรเนี่ยกล่องนี้ดีกว่ากล่องมุมๆเนี่ยแล้วเนี่ยอยากได้อันเนี้ยทองทองเนี่ยให้มันแตกไปเลยดีกว่าน้องรักให้มันรู้ไปเลยว่ากำไรหรือขาดทุนใช่ ขาดทุนเอาให้มันจุกเอาให้มันเจ็บให้มันรู้ไปเลยน้องรัก ผมว่ามันต้องมีมั่งแหละเนี่ยกูเดี๋ยวซ้อมกรีดไว้ก่อนนะ ได้สีทองซ้อมกรีดไว้ก่อน อุ้ยแดงขอแดงได้ไหมแดงก็ได้ มึงให้แต่ฟ้า อี เนี่ยเอเคอ่ะ โอ้ชมพูผ่านหน้าคือมันให้อะไรอ่ะ ผมขอได้ไหมขอได้ไหม CSGO 2 ลั่นโจ๊กกันหน่อยไม่ได้หรอ ขอบคุณมังกรหน่อยได้ไหมโหไม่ให้กูเป็นแลมโบ้หรอทองทองอ่ะออฟก็ได้ USP ก็ได้สีแดงอ่ะขอสีแดงก็ได้สีแดงปลอบใจกู ไม่มีคำปลอบใจเลยว่ะน้องรักมันยากอะไรวะหรือบางทีเราต้องเงียบในการเปิดกล่อง นะกูลองไม่พูดอะไรนะ โอ้ยลองกล่องนี้ดีกว่าน้องรักถุงมือมาหรือเปล่า อาจจะมีถุงมือซ่อนอยู่ เจ๋ง คือส่วนใหญ่ผมได้แต่สีฟ้ามากเลยเนาะน้องรักเท่าที่เปิดมาเนี่ยคือในหุ้น CSGO เนี่ยมันเริ่มไปแนวกราฟดิ่งแล้วตอนนี้ทุนมีเท่าไหร่เราใส่ให้ยั้งแล้วเดือนนี้แดกมาม่ากันยาวๆ StatTrak ให้มึงนับศพ AK ลั่นหน่อยได้ไหมลั่นทุ่งอ่ะขอแบบโจโจะ อุ้ยเทคนายกูไม่ชอบเลยว่ะเอามาทำวะ มาเถอะกูว่าแหละคลิปเนี้ยกูไม่ต้องการอะไรเยอะขอให้กูกรีดลงไปไฮไลท์แบบ ช่องอื่นได้ไหมคือช่องนี้จะมีแต่เกลือเหรอ เท่าที่กูเปิดมาทำไมมันไม่ได้เลยวะน้องรักกูอยากตายว่ะโอ้กูอยากตายจริงอ่ะกูอยากตายอ่ะไอ้กระต่าย ท้องอ่ะท้องอ่ะกล้องมึงท้องมึงก็ต้องท้องมั้งดิโอ้ my god my god เศร้าว่ะคือสีแดงไม่แทบไม่ผ่านเลยอ่ะถึงผ่านมันก็ไม่ให้เราอ่ะมันเป็นเพราะอะไรวะ เอาหน่อยเถอะกูเกือบหมื่นเลยนะเกือบหมื่นเลยนะ นั่นแหละแตกแท็กคือได้ชมพูแค่เดียวเอง เอาหน่อยนะมาหน่อยนะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูอยากร้องไห้ว่ะกูอยากร้องไห้เป็นภาษาอินเดียอีจื้ออีจื้ออ่ะเป็นเพราะอะไรวะน้องรักแม่ง กูอยากจะด่าเกมเหี้ยนี้เป็นภาษาสเปนอ่ะ วีแม่งโอ้โหแม่งคลิปนี้ขอไลค์อย่างเดียวน้องรักขาดทุนแล้วคือขาดทุนจริงๆน้องรักได้แต่ มาไม่รู้นะโอ้โห ได้ไหม ผมขอแหละคือถ้าได้กูกรีดลั่นห้องอ่ะเฮ้ย นั่นแหละน้องรักเสื้อ Jackey 888 มาเติมของแล้วนะแต่ไซส์ M หมดนะ XL L 2XL S มีอยู่นะน้องรักหรือไม่ว่าจะเป็นสินค้ามาใหม่นะน้องรักซองสุ่มเข็มกลัดราคาไม่แพงนะ199 บาทส่งฟรีมีกันให้สะสม6แบบเลยนะแต่สุ่มนะน้องรักมี secret ด้วยบอกเลยว่าถ้าเอาไปติดกระเป๋าเนี่ยระวังโดนเพื่อนขโมยด้วยนะใครที่สนใจอยากซื้อเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะอนิเมะเท่าไหร่เท่าไหร่ M4 พอตายนะครับเรามาดูราคากันดีกว่าราคานะครับราคาพันนะครับเป็นพันนะครับแต่ของกูเป็นไงวะของกูเป็นแบบไม่ออกจากโรงงานหรือเปล่าสภาพภายนอกมีรอยถลอกเล็กน้อยมีรอยถลอกเล็กน้อยเป็นพันเองมาแล้ว1,500แต่ยังไม่คุ้มกับที่เสียไปเปิดต่อเลยกำลังใจมาแล้วแดงแล้วก็ต้องมาเหลืองเหลืองแล้วก็ต้องมาฟ้า motherfuck ลันโจหน่อยกูอยากเล่นออเปอเรเตอร์มากเลยเฮ้ยไม่ใช่ดิ AWP ออฟอะปืนพ่อคู่ ฝามาร์ไปก่อนว้า อุ้ยมีสูตรใหม่วะ เปิดไม่ต้องลุ้น เปิดไม่ต้องลุ้นเหลือกันอยู่แค่นี้แล้วว่ะน้องรักเราก็เหลืออยู่กันแค่นี้แล้วว่ะเฮียกดไลค์กูหน่อยได้ไหม ไปน้องรักแดงมาแล้วนะแต่ก็น่าจะขาดทุนอยู่ดีผมว่าแม่งให้มาไม่รู้ โอ้ยถ้ากลัวไปเล่นโอลิมเทน่าจะลุ้นกว่านี้ว่ะเหลืองไม่ออกเลยเหลืองไม่ออกเลย ถุงมือกล่องนี้ขอแบบถุงมือสวยๆได้ไหมมือกูแบบไม่มีแรงยิงอะไม่มีแรงติดอะไม่มีแรงชัก ฟาร์มาร์ไปก่อนนะจ๊ะ บอกเลยว่าการลงทุนเนี่ยความเสี่ยงค่อนข้างสูงในหุ้น CSGO ใครจะลงก็ลงแต่กูไม่ไหวแล้วใครไหวไปก่อนเลยแต่กูยังไหวนิดนึงพอลุยกันต่อเลย อุ๊ยอะไรผ่านหน้าเมื่อกี้นั่นน่ดูไม่ชัดเอาปืนพกไปส่องก่อนนะจ๊ะพร้อมลั่นทุ่งยิงไม่ตายให้ตายเธอน้องรักผมอยากจะบ้าตายว่ะลั่นทุ่ง วิ Japanese ไม่รู้ว่า unbox ไปกี่กล่องแล้วนะตอนนี้น้องรักใครรู้ก็ช่วยนับด้วย โอ้ย ถุงมืออยากได้ถุงมือบางคนเปิดได้ถุงมือเป็น 200,000 300,000 เลยนะแต่ไม่ใช่กูไงกูเล่าให้ฟังบางคนน่ะแม่งถุงมือแบบสวยจัดอะหลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่กูไงไอ้แต่กูได้ปืนวิเราเหลือแค่กล่องพวกนี้แล้วนะลั่น AK หน่อย AK ออกหน่อยเถอะให้มันลั่นหน่อยวะ ไอ้เหี้ยเครียดว่ะกูไม่เคยเปิดกล่องนี้แต่กูเครียดเท่านี้เลยนะแม่งเครียดของจริงอะน้องรักนี่สีม่วงตามช่อง original ไม่มีเปลี่ยนไป ลั่นๆกันผมเคลียร์เซตนี้ให้จบดีกว่า เปิดกันแบบรวดเร็ว The Fast ลั่นเลย M4 ครับ เคลียร์เซตนี้เลยน้องรัก UMP อย่ามาบ่อยได้ไหมไม่ชอบเลยวะ Op ยังไม่ออกเลยนะ Op ยังไม่ออกเลย2ดอกสุดท้าย จัดไปน้องรักคำโตๆปืนกูมีเป็นคลังแสงแล้วมั้งเนี่ย นั่นแหละอีเหี้ยโคตรเอ้ยมีกี่กล่องวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ดอกเท่าไหร่เนี่ยไม่พอต้องเพิ่มเงินอีกเหรอ700ก่อนหรือกันนะน้องรัก จัดมาเลยจัดมาเลยเอาให้ตาย เฮียเปิดแอร์ก่อนร้อนว่ะ อุ้ย แม่ง M4 ว้าว ว้าว ซื้อดิกูอยากเปิดกล่องไหนกูก็ซื้ออะทำไมอะกูอยากเปิดกล่องนี้กูก็ซื้ออะมึงทำไมอะกูมีเงินอะกูมีเงินอะกูมีเงินกูมีเงินแล้วก็มีปืนร่าเฮียอยากตายว่ะหมดงบแล้วนะกดไลค์ด้วยนะน้องนะเหลือกันอยู่แค่นี้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเหลือกันอยู่แค่นี้ไม่ให้มีดกูเลยอะโอ้เชี่ย กูเป็นบ้า กูเป็นบ้า นั่นไร เสี่ยวปี้เลยวะเฮีย ปล่อยผ่านไป ถอว่ะไอ้เหี้ยกูอยากตายวะสีแดงมาหน้าเมื่อกี้ มันมาแล้ว AK เท่าไหร่อะเท่าไหร่เท่าไหร่วะเดี๋ยวค่อยไปดูท้ายคลิปด้วยกันนะ พอเลยแตกแท็ก ชีวิตแม่งเสี่ยงโชคจัดอะผมบอกเลยนะ เชี่ยเครียดว่ะน้องรักกูเครียดว่ะ เปล่าประโยชน์กล่องราคาแพงมากโอ้โหโคตรเหี้ย เหี้ยมากอะจะไม่มีแล้วนะบอกเลยว่างบหมดแล้วไปเลยโอ้ เฮ้ย กูไปดูราคา AK แล้วของเรามีรอยถลอกโอ้โหโคตรเศร้าไอ้สัตว์ประมาณนี้นะน้องรักเราไม่ได้ถุงมือแล้วก็มีดเราได้แต่เหี้ยอะไรไม่รู้แต่ยังดีที่ได้อันนี้มา ราคาประมาณเท่าไหร่วะเดี๋ยวกูขึ้นราคาให้ดูแล้วกันนะประมาณนี้น้องรักการลงทุนมีความเสี่ยงกูบอกเลยว่าลงทุนมีความเสี่ยงเหี้ยกับเกมนี่ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ใครอยากให้เปิดต่อกดไลค์นั่นแหละไอ้เหี้ย 10,000 ไลค์เดี๋ยวผมมาเปิดต่อเราจะเปิดจนกว่าจะได้มีดไม่ก็ถุงมือเอาน้องรักเหลือกันอยู่แค่นี้แล้วกดไลค์ด้วยไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจ๊งครับไอ้สัส